ส่งนางคืนพน้ำ
ขึ้นน้ำตา เออหมาเมียเดียวถึงตอนที่หมาเมียต้อง
มาเมียตรอมใจ อะไรถึงผม ถวายบังคมปราเท้า เจียงใหม่
เชียงใหม่
แต่เมื่อเจ้าชายจบการศึกษา จำต้อง ลาจากมาเมียไป
อย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นๆบ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามวัยก่อนดวงใจจะเสียที่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ
เออ
หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักฆ่า กลับมาเถิดการดา เสียเวลาอยู่ทำไม